นะคะเจ๊มณีก็ได้แต่หวังว่าทุกคนจะได้มาพร้อมๆหน้ากันนะคะแม่ๆไปต่อมาเล็บเดียว เราจะไม่รีรอแล้วนะเพราะเจ๊มณีพยายามชวนเพื่อนเข้าบ้านก่อนพยายามบอกให้เพื่อนเข้าบ้านก่อนแล้วก็มาปล่อยเลยนะคะปล่อยตำมะละกอให้เลยพยายามบอกตลอดนะว่าเข้าบ้านก่อนก่อนที่จะมาดูแนวทางจะได้ไม่พลาดเวลาเจ๊มณีลงให้ใครจะดูขนมไทยคืนนี้เจอกันนะคะแม่เดี๋ยวเจ๊มณีลงให้นะคะแม่ใครจะดูขนมไทยคืนนี้เจอกันจ้ะแม่แม่จ๋าให้ดูขนมไทยทุกคนจริงๆใครจะดูขนมไทยรีบไปดูเด้ออยากบอกว่าขนมไทยนะคะแซ่บแน่นอน เนาะขนมไทยแซ่บตลอดนะคะ ใครสมัครแล้วแจ้งแอดมินสมัครแล้วแต่ถ้าแอดมินเขาตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้สมัครกับเจ๊มณีเขาจะส่งว่าขออภัยอันนี้ไม่ได้สมัครกับเจ๊มณีความหวังเดียวจากเจ๊มณีคนสวยขอปลดหนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนได้ปลดหนี้นะทุกคนค่ะใครเคยสมัครแล้วไปแจ้งแอดมินบอกว่าสมัครแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะตรวจสอบให้ว่าสมัครจริงไหมสมัครกับเจ๊มณีจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ได้สมัครแอดมินเขาจะบอกว่าไม่ได้สมัครกับเจ๊มณีแต่ถ้าเกิดว่าสมัครแล้วแอดมินเขาจะแจ้งว่า ทำอย่างนี้อย่างนี้ตาม